สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมาสอนเรื่องการประมาณค่าช่วง ไอ ดี ดับเบิลยู เป็นการสุ่มตัวอย่างเหมาะกับข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กับระยะทาง เช่น เสียง ความเข้มข้นของสารเคมี ต่อไปนี้ครับให้เราเปิดข้อมูลจุดในจังหวัดกาญจนบุรีออกมาครับ หลังจากเปิดมาแล้วให้เรากด คลิกขวา Open Attribute นะครับ เลือก field สุดท้ายมาหนึ่ง field ครับแล้วกดปิดไป เปิดคำสั่งใน ArcToolbox ครับ ที่ Spatial Analysis Tool Interpolation แล้วก็ ไอ ดี ดับเบิลยู ครับ ช่อง Input Point Feature นะครับ ให้เลือก Spot ช่อง Z Value Field นะครับ ให้เลือก Elevation Output Raster เลือกที่ Save ครับ Output Cell Size ครับ สี่สิบ จากนั้นก็กดโอเคครับ หลังจากการประมวลผลเสร็จนะครับ ก็จะได้ดังรูปนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราไปเปิดข้อมูล province ออกมานะครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ แล้วก็ให้เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู อีกครั้งหนึ่งครับ Input ใส่ Spot เหมือนเดิมครับ Elevation ครับ Z Value Field Output Raster ก็ Output Cell Size ก็ สี่สิบ ครับ แล้วก็ให้ไปที่ Environment ครับ Processing at สิบ ครับ เลือกเป็น Same as Layer Province ครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ Raster Analysis ครับ ช่อง Mask ให้เลือกเป็น Province ครับ จากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็โอเคครับ หลังจากทำการประมวลผลเสร็จนะครับ ก็จะได้ภาพดังนี้ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการทำ Natural Neighbor ครับ เป็นการทำการเปิดคำสั่ง Natural Neighbor ออกมาครับ <coughs> ช่อง Input Point Feature นะครับ ให้ใส่ Spot ครับ Z Value Field นะครับ ใส่ Elevation ครับ Output Raster ก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการเซฟครับ Output Cell Size สี่สิบ ครับ แล้วก็ไปที่ Environment ครับ Processing at Terrain เลือกเป็น <coughs> Same as Layer Province ครับ Raster Analysis Mask เลือกเป็น Province ครับ โอเคครับ แล้วกดโอเคครับ หลังจากการประมวลผลเสร็จก็จะได้รูปดังภาพที่แสดงนี้ครับ ต่อมานะครับจะเป็นการใช้คำสั่ง spline นะครับ ให้เปิดคำสั่ง spline ขึ้นมาครับ Input Point Feature ครับ เลือก Spot เหมือนเดิมครับ Z Value Field เลือก Elevation ครับ Output Raster คือที่ที่ save ครับ Spline Type Optional ครับ เลือกเป็น Regular Size ครับ Output Cell Size ครับ เป็น สี่สิบ เหมือนเดิม แล้วก็ Environment ตรง Processing Extent นะครับ เลือก Province นะครับ Raster Analysis ก็ที่ Mask นะครับ เลือก Province เหมือนกันครับ โอเคครับ แล้วก็กดโอเค หลังจากประมวลผลเสร็จครับ จะได้ผลลัพธ์ดังภาพนี้ครับ ต่อมาครับ เปิดคำสั่ง spline อีกครั้งหนึ่งครับ เลือก Input เหมือนเดิมครับ Z Value Field เลือกเป็น Elevation ครับ Output เลือกที่ Save ครับ Output Cell Size สี่สิบ ครับ Spline Type Optional ให้เปลี่ยนเป็น Tension ครับ แล้วก็ Environment ครับ Processing at Plane ให้เลือกเป็น Same as Layer Province ครับ Raster Analysis ครับ Mask ให้เลือกเป็น Province ครับ แล้วก็กดโอเคครับ ก็โอเคครับ หลังจากการประมวลผลเสร็จแล้วก็จะได้ดังรูปนี้ครับ วิธีต่อมาคือการทำ Kriging นะครับ ให้ไปที่คำสั่ง Kriging Input Point Feature เลือก Spot ครับ Z Value Field เลือก Elevation ครับ Output Surface Raster เลือกที่ Save ครับ แล้วก็ Environment ครับ Processing Extent ครับ เลือกเป็น Province ครับ Raster Analysis ที่ Mask ก็เลือกเป็น Province ครับ กดโอเคครับ แล้วก็โอเคครับ หลังจากการประมวลผลเสร็จก็จะได้ค่า Kriging ดังภาพครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการใช้คำสั่ง den นะครับ เข้าไปที่ ArcToolbox ครับ เปิดคำสั่ง den ออกมาครับ Input Point Feature เลือก Spot เหมือนเดิมครับ Z Value Field เลือก Elevation ครับ Output Raster ก็เลือกที่ Save ครับ Output Cell Size สี่สิบครับ Polynomial Order เป็นหนึ่งครับ แล้วก็ Environment ครับ Processing Extent ครับ เลือกเป็น Same as Layer Province ครับ Raster Analysis ครับ ที่ Mask เลือก Province ครับ กดโอเคครับ แล้วก็โอเคครับ หลังจากการประมวลผลเสร็จนะครับ ผมก็จะได้ผลลัพธ์ดังภาพนี้ครับ ต่อมานะครับทำการเปิดเครื่องมือ den มาอีกรอบครับ Input Point Feature เลือก Spot เหมือนเดิมครับ Z Value Field เลือก Elevation ครับ Output Raster เลือกที่ Save ครับ Output Cell Size สี่สิบ ครับ Polynomial เป็น สอง ครับ Environment ครับ Processing at Terrain ครับ เลือกเป็น Same as Layer Province ครับ Raster Analysis ครับ Mask เลือกเป็น Province ครับ กดโอเคครับ แล้วก็โอเคครับ หลังจากการประมวลผลเสร็จนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ออกมาครับ ต่อไปนะครับจะเป็นวิธี Topo to Raster นะครับ เปิดคำสั่งให้เราไปนำข้อมูล <coughs> ที่ต้องใช้ออกมาก่อนครับ จากนั้นนะครับให้เราเปิดคำสั่ง Topo to Raster ครับ ในช่อง Input Feature Data นะครับ ให้เรานำเข้าข้อมูลทั้ง สี่ ตัวเลยครับ ในช่อง Field นะครับ Spot ของ Spot นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Elevation ครับ Contour ก็เปลี่ยนเป็น Elevation ครับ ส่วนในช่อง Type นะครับ Spot เปลี่ยนเป็น Point Elevation ครับ Stream Contour เปลี่ยนเป็น Contour ครับ Stream ก็เปลี่ยนเป็น Stream ครับ Province เปลี่ยนเป็น Boundary ครับ จากนั้นกดโอเคเลยครับ หลังจากการประมวลผลเสร็จครับ ก็จะได้ดังรูปนี้ครับ ต่อมานะครับจะเป็นคำสั่งการสร้าง T I N นะครับ ให้เปิดคำสั่ง create T I N นะครับ โดยเข้าไปที่ Arc Toolbox ทรี ดี Analysis Tool ครับ แล้วก็ T I N Management แล้วก็ create T I N ครับ เปิดมาครับ <coughs> ในช่อง Output นะครับ ให้เลือกที่ที่เราต้องการจะเซฟครับ ช่อง Input Feature Class ครับ ให้เลือกข้อมูลทั้ง สี่ ตัวของเรามาครับ ในช่อง Height Field ของ Spot นะครับ ให้ เปลี่ยนเป็น Elevation นะครับ ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยน ในช่อง Tag Field นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Elevation นะครับ Contour นะครับ ในช่อง เอส เอส Type นะครับ ให้เปลี่ยนจาก Hard Line เป็น Soft Line ครับ Stream นะครับ ในช่อง Height Field ให้เปลี่ยนเป็น None ครับ Province ก็ให้เปลี่ยนเป็น None ครับ Province ในช่อง เอส เอส Type นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Hard Line ครับ จากนั้นก็กดโอเคครับ หลังจากการประมวลผลเสร็จนะครับ ก็จะได้ดังรูปภาพนี้นะครับ หากเราต้องการลบเส้นในข้อมูลตินนะครับ ให้กดคลิกขวาที่ตินครับ Property ครับ Symbology ครับ เลือกติ๊กเครื่องหมายถูกที่ Edge Type ออกครับ แล้วกดโอเคครับ เส้นก็จะหายไปครับ กลุ่มผมขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ